สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับบีมจากบริษัท isac Engineering นะครับ เช่นเดิมครับวันนี้เราจะมาพูดคุยกันในส่วนของระบบตู้สาขาโทรศัพท์อัตโนมัติ สำหรับวันนี้นะครับที่เราจะมาพูดคุยกันนะครับ จะเป็นสิ่ง ที่จะทำให้บริษัทของคุณมียอดขายเพิ่มขึ้น วันนี้นะครับ ถ้าบริษัทของคุณทำธุรกิจเกี่ยวกับการค้าขาย หรือการให้บริการสิ่งหนึ่งเลยนะครับ ที่จะขาดไม่ได้ก็คือ การให้บริการ ของคุณที่มีกับลูกค้านะครับ แล้วมีปัจจัยอะไรบ้างที่ทำให้บริษัทของคุณมียอดขายที่ดีแล้วก็เพิ่มขึ้นตลอด 1. อาจจะเป็นการทำการตลาดการนำเสนอไม่ว่าจะเป็นฝ่าย marketing การยิง ad การประชาสัมพันธ์ หรือ 2. การให้บริการของพนักงาน ของคุณต่อลูกค้า หลักๆก็จะประมาณนี้เห็นด้วยไหมครับ แล้วได้ยิ่งปัจจุบันนะครับผมการแข่งขันก็จะยิ่งสูงขึ้นเรื่อยๆการขายของก็จะขายในแบบเหมือนกันเต็มไปหมด ความแตกต่างที่จะทำให้ขายได้ขายไม่ได้ อยู่ที่ตรงไหน อาจจะเป็นที่ราคาที่ถูกกว่าหรือเปล่า ก็เป็นหนึ่งในปัจจัยที่ช่วยในการตัดสินถูกต้องไหมครับ วันนี้ถ้าสมมติว่าเราจะซื้อของสักอย่างเราจะดูอะไรบ้างครับ อาจจะดูในเรื่องของราคาถูกต้องไหมครับ เรื่องของราคาเรื่องของการรีวิว สินค้าประมาณนี้ ถ้าวันนี้ คุณอยากจะซื้อสินค้าหนึ่งอย่าง แต่ มีหลายร้านค้าที่ขายเหมือนกัน อย่างเช่นวันนี้คุณจะซื้อของในแพลตฟอร์ม ช็อปออนไลน์สักแพลตฟอร์มหนึ่ง คุณเห็นตัวสินค้าเนี่ยคุณอยากได้มากเลย แต่ราคาต่างกันมาก คุณสมบัติเหมือนกัน การใช้งานเหมือนกัน แต่ราคาต่างกัน เป็นคุณคุณอยากจะซื้อสินค้าราคาถูกหรือว่าราคาแพงครับ แน่นอนครับผมว่าร้อยทั้ง ร้อยต้องอยากได้ของที่ราคาถูกกว่า เพราะ การทำงานเหมือนกันวัสดุเหมือนกัน ทุกอย่างเหมือนกันเลย ยกเว้นราคา ถูกต้องไหมครับ ยกเว้นราคา คนย่อมอยากได้สินค้าที่ราคาถูกกว่า 1. ราคาแล้วราคาที่ถูกกว่า 2. จะไปดูในเรื่องของอะไร เมื่อเราดูในเรื่องของราคาแล้ว สิ่งต่อไปที่เราจะดูก็คือ ในเรื่องของ การรีวิว การรีวิวมีผลสำคัญมากเลยผมว่าเพราะโดยส่วนตัวผมนะครับเวลาผมจะซื้อของสักอย่างหนึ่งในแพลตฟอร์มออนไลน์ ผมก็ดูในเรื่องของรีวิว นอกจากเรื่องของราคาเป็นหลักแล้ว อันดับแรกก็คือในเรื่องของราคาอันดับที่2ก็คือในเรื่องของรีวิว ดูรีวิวว่าสินค้าส่งจริงไหม สินค้าตรงปกไหม หรือแม้กระทั่งการให้บริการ ของร้านที่มีต่อ ลูกค้าว่าการตอบแชทเป็นยังไงการให้บริการคำแนะนำเป็นยังไง รีวิวตรงนั้นจะสามารถช่วยให้เราตัดสินใจได้ดียิ่งขึ้นไป หลักๆก็จะมีประมาณนี้ครับผมก็คือ ในเรื่องของราคาแล้วก็ในเรื่องของรีวิว คุณว่าระหว่างในเรื่องของราคา กับในเรื่องของรีวิว อันไหนเป็นปัจจัยสำคัญมากกว่ากันครับ แน่นอนผมว่าอาจจะเป็นในเรื่องของรีวิวมากกว่า เพราะว่าบางที ราคาถูกแต่รีวิวไม่ดี เราก็ไม่ซื้อถูกต้องไหมครับ วันนี้อีกหนึ่งปัจจัยแน่นอนที่ผมมองว่าสำคัญมากๆก็คือการให้บริการ ของพนักงานของบริษัทเราที่ให้บริการลูกค้านะครับผม เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างนะครับผม ยกตัวอย่าง เหตุการณ์ขึ้นมาให้คุณลองคิดภาพตามนะครับมีบริษัท2บริษัทนะครับที่ขายสินค้าเหมือนกันเลย มีพนักงาน คอยรับโทรศัพท์คอยขายสินค้าเหมือนกัน เมื่อมีบริษัทที่1นะครับเมื่อมีลูกค้าโทรเข้ามาพนักงานก็จะคอยรับสาย พนักงานก็จะ พูดตามบทเลยครับสวัสดีค่ะบริษัทกขคงยินดีให้บริการค่ะไม่ทราบว่าต้องการ ข้อมูลด้านใดคะ อันนี้ก็จะเป็นบทเริ่มต้นสนทนาถูกต้องไหมครับลูกค้าอาจจะโทรเข้ามาสอบถามเกี่ยวกับตัวสินค้า ว่าทำงานยังไงมีโปรโมชั่นนู่นนี่นั่นไหมอะไรเงี้ย แรกๆพนักงานก็อาจจะ พูดดีให้บริการดี แต่หลังๆลูกค้าเริ่มถามเยอะเริ่มถามวนไปวนมา ไม่ตัดสินใจสักที พนักงานก็เริ่มแบบ เหนื่อยแล้วเหนื่อยที่จะ ให้คำแนะนำกับลูกค้าแล้ว เขาอาจจะแบบว่าก่อนหน้านี้อาจจะ มีปัญหาทางบ้านหรือมีปัญหากับเพื่อนร่วมงานทำให้อารมณ์ไม่ค่อยดี ก็จะ ไม่เต็มใจบริการลูกค้าแล้ว คำถาม ถ้าวันนี้คุณโทรไป สักที่หนึ่ง แล้วปลายสายรู้ ทำท่าเหมือนไม่พอใจคุณคุณจะฟังออกไหมครับ คุณจะฟังน้ำเสียงออกไหมว่าเขารู้สึกไม่โอเคกับคุณแล้ว รู้สึกไม่อยากคุยกับคุณแล้ว แน่นอนครับผมว่า เราน่าจะฟังออก เพราะว่าบางทีเราไม่ได้สนทนากันต่อหน้าถูกต้องไหมครับ เราย่อมฟังเสียงปลายสายออกอยู่แล้วว่า เขา ไม่พอใจเราหรือว่าพอใจเรา เพราะว่าอารมณ์มันจะออกมา ถ้าสมมติว่าคุณโดน ลูกค้าคุณโดน พนักงานไม่เต็มใจให้บริการคุณจะรู้สึกยังไงครับ คุณอยากจะซื้อสินค้ากับทาง บริษัทของเขาอยู่ไหม อันนี้ก็เราก็ไม่รู้ถูกต้องไหมครับอาจจะอยากซื้อหรือไม่อยากซื้อก็ได้ ทีนี้เรามาดูบริษัทที่สองครับ เหมือนกันเลยบริษัท นี้นะครับผมก็คือลูกค้าโทรเข้าไปพนักงาน call center รับสายโทรศัพท์สวัสดีค่ะบริษัทกคคง ยินดีให้บริการไม่ทราบว่าต้องการข้อมูลด้านใดคะ คุณก็ลูกค้าก็จะพูดไปเรื่อยๆเรื่อยๆสอบถามเหมือนกันเลย การทำงานเป็นยังไงการใช้งานเป็นยังไงมีโปรโมชั่นอะไรบ้างถามไปถามมาถามนู่นถามนี่ถามเยอะมาก แต่พนักงานคนนี้ของบริษัทที่สองเนี่ย เต็มใจให้บริการเต็มที่ ไม่ว่าลูกค้าจะถามอะไรก็ตอบได้ ยินดีให้บริการ ไม่ได้รู้สึกว่าหงุดหงิดไม่ได้คิดไปว่าลูกค้าจะซื้อหรือไม่ซื้อไม่ได้ตัดสินลูกค้า แค่เต็มที่กับการให้บริการกับลูกค้าคนนี้ ถ้าคุณเป็นลูกค้า คุณจะรู้สึกยังไงครับ อาจจะรู้สึกดีถูกต้องไหมครับแน่นอนรู้สึกดีแน่นอน คุณอาจจะตัดสินใจว่าจะซื้อหรือไม่ซื้อก็อีกเรื่องหนึ่ง แต่ first impression ระหว่าง2บริษัทนี้ กับพนักงาน2บริษัทนี้ คุณรู้สึก first impression ที่ดี แบบ positive กับบริษัทที่1หรือว่าบริษัทที่2มากกว่ากัน แล้วถ้า first impression ดี คุณอยากจะซื้อสินค้ากับบริษัทไหนมากกว่ากัน ถ้า ราคาเท่ากัน สินค้าราคาเท่ากันการทำงานเหมือนกัน ใช้งานเหมือนกัน คุณตัดสินใจได้ถูกไหมครับ ถ้าวันนี้คุณเป็นเจ้าของบริษัท คุณอยากให้พนักงานของคุณเป็นแบบพนักงานคนที่หนึ่งหรือว่าพนักงานคนที่สองครับ คุณเลือกได้คุณก็อยากให้พนักงานเป็นเหมือนบริษัทที่สองถูกต้องไหมครับ แต่คุณจะรู้ได้ไงว่าพนักงานของคุณจะเป็นแบบบริษัทที่หนึ่งหรือว่าบริษัทที่สอง คุณจะ ก็คือการประเมินถูกต้องไหมครับ การประเมินคุณภาพในการให้บริการของพนักงาน ประเมินยังไงอาจจะสอบถามพนักงาน หรือว่าคุณจะไปนั่ง ฟังเขา เวลาเขาพูดกับลูกค้าคุณก็ไม่ได้มีเวลาขนาดนั้น การประเมินตรงนี้คุณอาจจะสอบถามว่า เป็นยังไงบ้างคุยกับลูกค้าลูกค้ามีความพึงพอใจในการให้บริการของเรามากแค่ไหน พนักงานอาจจะตอบว่า ก็ดีนะคะฉันก็ให้บริการลูกค้าเต็มที่ลูกค้าก็มีความพึงพอใจตรงนี้นั่นก็ว่าไปถูกต้องไหมครับแต่คุณไม่อาจรู้ได้เลยว่าเขาโกหกหรือไม่โกหก สิ่งเดียวที่จะเป็นตัวชี้วัดก็คือ ยอดขายของบริษัทของคุณ แล้วก็รีวิวที่ลูกค้ามี ต่อบริษัทของคุณ ในสมัยนี้ถูกต้องไหมครับสื่อโซเชียลต่างๆปากต่อปาก ถ้า บริษัทของคุณ มีการให้บริการของลูกค้ากับลูกค้าในทาง positive ก็จะไปในทางที่ดีลูกค้าก็จะบอกต่อไปในทางที่ดีแต่ถ้าวันนี้ไปในทาง negative ลูกค้าก็จะไปในทาง negative ความเสียหาย กับ องค์กร ก็จะมี แต่ถ้าไปในทางที่ดี องค์กรของคุณบริษัทของคุณก็จะยิ่งดีขึ้นไป แล้วคุณจะรู้ได้ยังไงถูกต้องไหมครับ จะดีบอกไงครับผมถ้าวันนี้ มีสิ่งที่จะช่วยให้การทำงานของพนักงานของคุณดีขึ้น และยอดขายของบริษัทของคุณเพิ่มขึ้นโดยที่คุณสามารถมอนิเตอร์เองได้ เพราะการประเมินผลการให้คะแนนนะครับผมการให้บริการการให้คะแนนบริการ จะขึ้นอยู่กับลูกค้าของคุณที่เป็นคนประเมินความพึงพอใจ ด้วยระบบตรงนี้ครับผม Lomasoft StableOneScoring เป็นระบบให้คะแนนพนักงานนะครับทั้งสายโทรเข้าแล้วก็สายโทรออก สำหรับตู้สาขาทุกยี่ห้อ เพราะการให้คะแนนนะครับจากลูกค้าคือหัวใจหลักในการประเมินการทำงานของพนักงาน call center และทำให้พนักงานดูแลลูกค้าได้ดียิ่งขึ้น เมื่อคุณมีโปรแกรมนี้มีระบบตัวนี้เข้ามา คุณจะสามารถประเมิน การทำงานของพนักงานได้เลย ว่า พนักงานให้บริการกับทาง ลูกค้าดีหรือไม่ดี เพราะลูกค้าจะเป็นผู้ที่ประเมินความพึงพอใจในการให้บริการ เพราะการให้บริการ คือปัจจัยสำคัญ ที่จะทำให้บริษัทของคุณมียอดขายเพิ่มขึ้นหรือน้อยลง อันนี้เห็นด้วยไหมครับ สิ่ง ระบบนี้นะครับผมก็คือ ระบบนี้จะทำให้ คุณสามารถ แก้ไขปรับเปลี่ยนแล้วก็พัฒนาองค์กรพัฒนาพนักงานของคุณไปในทางที่ดีขึ้น ได้แน่นอน ถ้าวันนี้คุณสนใจ สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยครับผม หรือจะมาดูการใช้งานจริงได้ที่ ศูนย์บริการ isac seacon นะครับ อยู่ที่ศูนย์สรรพสินค้าซีคอนบางแค ชั้น 3 โซน IT ห้อง IT37 คุณสามารถเข้ามาดูการใช้งานจริงได้ก่อนที่คุณจะตัดสินใจ เพราะทุกสิ่งทุกอย่าง ถ้าคุณได้ลองก่อน จะทำให้คุณตัดสินใจได้ง่ายขึ้น วันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ